ทุกคนฟังทางนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคมเนี่ยจู่ๆมือถือของเราดังขึ้นมาแบบไม่ได้นัดหมาย ดังพร้อมๆกันเนี่ยอย่าเพิ่งสติหลุดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะว่านี่คือเรื่องใหญ่ระดับประเทศที่ทุกคนต้องรู้ เพราะทางปภเขากลับมาอีกครั้งค่ะรอบนี้จัดใหญ่กว่าเดิม กับการทดสอบระบบ Cell Broadcast หรือการแจ้งเตือนภัยผ่านมือถือ แบบเจาะจงพื้นที่คราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เพราะเป็นการทดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะทำเวลาให้แม่นเลยนะคะ ทุกคนใครดูคลิปนี้บอกต่อด้วยนะ วันที่ ยี่สิบ มกราคมหรือว่าวันพรุ่งนี้ เวลาบ่ายสองโมงตรง เตรียมตัวเลยค่ะ มือถือของเราจะมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ประมาณ แปด วินาที พร้อมข้อความเด้งขึ้นมาที่หน้าจอ ขอย้ำว่าไม่ต้องตกใจ คือการทดสอบระบบเพื่อความปลอดภัยของเราในอนาคต ถ้าเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย เราจะได้รู้ตัวทัน ใครเห็นคลิปนี้แล้ว แชร์บอกต่อพ่อแม่พี่น้อง หรือคนใกล้ตัวไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะตกใจกันหมดเพราะมีหลายคนที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ เน้นอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคมเวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ จะทดสอบระบบเตือนภัยผ่านมือถือพร้อมกันทั่วประเทศ อย่าลืมบอกต่อและกดแชร์กันเยอะๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ